อก เพราะฉันมีธนู พวกเองมีธนูไหมล่ะพวกเองมีแต่ดาบทอง ถ้าเองมีธนูคงแกพวกแกคงจะมีธนูทอง อุ้ยอุ้ยมาทำไมมาทำไมชิ มา ไม่ชอบพวกหมูที่ถูกฟ้าผ่าแล้วกลายเป็นซอมบี้หรอกนะ เฮ้ยอะไรวะ สรุปเกมมันจะมีที่สิ้นสุดไหมวะเนี่ย ออกลาพิษ ทางยาวก็ยาวใช้ได้เลย เดินตามไม่นี่ไปดูเผื่อเจอ อุ้ย มันออกมาต้อนรับรอเลย อุ้ย เขาบริการต้อนรับเราเป็นอย่างดีพวกนี้ พวก creeper เนี่ย มันต้อนรับเราไว้อย่างดีเลย โอ้ย โอ้ยังจะให้พวกของ drop อีก ก็ดีตัวจะได้โล่งๆ